สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะที่เก่งเลือกนำมาวันนี้ค่ะ Ford Ranger XLT นะคะ ตอนนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 854,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 160 ค่ะ แรงบิด 385 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวพามาชมเลยว่าวันนี้สุดหล่อแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากด้านบนเลยฟ้าตัวนี้เป็นสกู๊ปค่ะ สกู๊ปนะคะ ทรงฟิตแบบนี้เลยใหญ่ ๆ เต็มฝากระโปรงสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลย ให้สีสกู๊ปนะคะ ก็คือเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ เหมือนกับตัวรถแบบนี้เลย ตัดด้วยสีดำด้านพร้อมกับตัวแรดนะคะที่เป็นสีแดง ถัดมาค่ะเป็นครอบไฟหน้าค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟและอัปเกรดไฟนะคะ เป็นไฟมาสแตง3ขีดด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ลูกแก้วข้างในนะคะ เป็นสี Red Devil Eye ค่ะ ตอนนี้กำลังมาเลย แล้วก็วงแหวนสี่เหลี่ยมพร้อมไฟวิ่งแบบนี้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งค่ะ F150 Spider นะคะ สวยๆ แบบนี้เลย ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD แบบนี้ค่ะ พี่ๆ สามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ อันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ จะได้เข้ากับตัวสกู๊ปด้านบนเนาะรูปแรดตัวนี้ แล้วก็ไฟ LED 3 จุดแสงสีขาว แล้วก็สไตล์ของ F150 Spider นะคะ ก็จะมีไฟตัวสีแสงสีขาวแบบนี้เลยนะคะ กันชนหน้ารวมถึงนี่ด้วยซุ้มล้อค่ะ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ อันนี้ก็มากับชุดแต่งเนาะ F150 Spider ไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดเลยนะคะ ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาล้อบ้างค่ะ ล้อตัวนี้เป็นขนาด 16 Max Fuel นะคะ จับคู่มากับยาง Monster AT2 แบบนี้เลย ลายดอกยางสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ซีรีส์ยางค่ะ 26570 R16 ค่ะ ถัดมาบ้างค่ะ ครอบแก้มตัวนี้เดิมๆ แล้วรุ่นของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้ก็ทำให้มันครอบเป็นสีดำด้านเนาะเพื่อให้รถนะคะ มันก็จะเข้ากับจุดแต่งตรงจุดอื่นทำให้รถนะคะ ดูบึกเท่มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะก็ที่เพิ่มเติมนี่เลย ตัวเบ้ารองนะคะ มือเปิดตัวนี้เป็นสีดำด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนะคะ ด้านบนบ้างราวหลังคาตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะ กันศาสตร์เข้ารูปสีของแท้จากฟอร์ดเลย เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ที่เป็นชุดแต่งของฟอร์ดในส่วนความเข้มของฟิล์มพี่ๆเลือกได้นะคะว่าต้องการความเข้มเท่าไหร่นะคะ นี่สติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสามารถออกแบบลายสติกเกอร์รวมถึงเลือกสีสติกเกอร์ได้ด้วยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้าน แล้วก็นี้เลย roll bar เหล็กค่ะของ Outlander ทรงขายาวแบบนี้ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะของ Outlander นะคะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนด้วย ในส่วนของไฟท้ายบ้างค่ะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะ เป็นไฟท้ายตัว C มาพร้อมกับโคมสี smoke แบบนี้แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ แม้โคมจะเป็นสี smoke แต่ดวงไฟยังคงมองเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ เบารองมือเปิดทรงปลายดาบแบบนี้ค่ะ เท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้ด้วยค่ะ บริเวณฝาท้าย ให้ดูรอบคันอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ที่เก่งเอามารีวิววันนี้เป็น XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาย้ำกันอีกครั้งราคาเกียร์ธรรมดาของรุ่น XLT จะอยู่ที่ 854,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ ภายในนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมกับหน้าจอด้วยค่ะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ มีโทรช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย 1669 ค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ และมาพร้อมกับระบบนะคะ ถุงลมนิรภัยด้วยของลูกค่ะ แล้วก็ระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD ค่ะ และระบบ ROM นะคะ ตัวนี้ป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบในส่วนของ ESP TCS แล้วก็ HLA ค่ะ Hill Launch Assist นะคะ ช่วยให้พี่ๆสามารถออกตัวบนทางลาดชันได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับรุ่น XLT เกียร์ธรรมดาตัวนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะ ฝากตรงนี้ไว้ด้วยช่องทางการติดต่อของเก่งค่ะ เบอร์โทร 0863632363 หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ส่งรูปหรือคลิปนะคะ แบบที่พี่ๆชอบมาให้เก่งก็ได้ ตามความต้องการของพี่ๆเลยนะคะ ฝากช่อง Channel YouTube ไว้ด้วยค่ะ Ford by เก่งกี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ ขอตัวพาสุลอไปส่งมอบก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย